อ๋ออาจารย์คะหนูมีเรื่องนึงจะบอกอาจารย์บอกว่าคือหนูอ่ะก่อนหน้านี้หนูเคยเห็นพระสมเด็จเกศไชโยด้วยค่ะ
หึเคยเห็นที่ไหนอะเจ้
คือไม่ได้เห็นแบบจับต้องได้แต่ว่าเหมือนเห็นในความคิดอะค่ะ
หึเหมือนในนิมิตหรือเปล่าเจ้
อืมก็ไม่เชิงแต่ว่าสอสีต้องบอกก่อนว่าสอที่สอสีเห็นน่ะเห็นก่อนที่พวกเราทุกคนน่ะจะได้มาเจอกันแต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูอ่ะไม่ได้รู้จักพระสมเด็จเกศไชโยมาก่อนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแค่พระองค์องค์หนึ่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้มาทำงานนะคะสอสีก็เลยรู้ว่าเป็นพระสมเด็จเกศไชโยเพราะว่าฐานเนี่ยมีหลายชั้นไม่เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังที่มีแค่สามชั้น
อืมไม่รู้ว่าพวกเราจำได้หรือเปล่านะ เพราะว่าดินสอสีเนี่ยเขามักจะมีสัมผัสพิเศษที่สามารถจะเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีตได้
จำได้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เราไปที่ บ้านเอกนาถอะ
อือฮึ
เจ้เหมือนเคยแบบรู้สึกคุ้นๆกับที่นั่นป่ะหนูจำได้นะ
ก็ รู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วก็เหมือนเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน
ที่นี่น่าจะมีประวัติไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะอาจารย์
จริงค่ะดิสอชักอยากจะรู้แล้วค่ะอาจารย์เพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกแบบถูกชะตามากๆแล้วก็เหมือนเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเลยค่ะ